เอาละครับคุณผู้ชมครับล่าสุดพิเศษใส่ไข่ตะลึงเกมพลิกสาวไทยเราเหนือคาดอัปเดตตารางคะแนน VNL ล่าสุดครับเกาหลีดึงกลับออกมาร้องเพราะว่าสาวไทยเราพร้อมที่จะพุ่งไปถึงสามอันดับซึ่งก็หนีตายจากโซนแดงได้เปราะหนึ่งถ้าเกิดปลดล็อกชนะอีกหนึ่งเกมยังไงสาวไทยเราก็รอดจากการตกชั้นแต่กลายเป็นว่าเกาหลีกับเซอร์เบียที่ต้องโคม่าและอาการหนักอยู่ในตอนนี้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเรียกว่าน่าสนใจมากๆติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับตารางคะแนนของสาวไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากเกมที่สาวไทยเรานั้นไปพลิกแพ้บัลแกเรียสองต่อสามเซตซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยครับที่เราไปแพ้บัลแกเรียในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเพราะก่อนหน้านี้สามเกมที่เคยเจอกันมาสาวไทยเราไม่เคยแพ้เลยนะครับและตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเนี่ยเราชนะมา สามหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง เราชนะมา สามศูนย์ แล้วก็และก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เราชนะมา สามต่อสอง แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เราไปแพ้บัลแกเรีย สองต่อสาม ครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากแต่ในสภาพทีมแบบนี้การที่สาวไทยเราเก็บแต้มได้มาหนึ่งคะแนนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดใครได้ดูรูปเกมนะสาวไทยเราไม่น่าจะเก็บมาได้หนึ่งคะแนนด้วยซ้ำเพราะเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับเซตแรกเนี่ยเราอาจจะพอสูสีคู่ขี้ได้ไปถึงแต้มเดียวแต่เซตที่สองนั้นมันหลุดแบบหลุดเยอะมากได้ไปแค่สิบสองคะแนนซึ่งพอมาเซตที่สามเนี่ยรูปเกมมันเหมือนกลับตาลปัตรนะครับสาวไทยเราก็เหมือนจะเพลียงพล้ำไปแล้วในช่วงต้นเซตแต่พอช่วงกลางเซตช่วงท้ายเซตเนี่ยเรียกความใจสู้รวมรวมพลังมาเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็พลิกชนะไปได้รวมไปถึงเซตที่สี่เนี่ยเราก็สู้แบบโอ้โหสุดหัวใจเหมือนกันนะครับก็ชนะไปจนต้องมาลุ้นถึงฎีกาในเซตที่ห้าแล้วเราก็เล่นดีมาโดยตลอดนะครับแลกแต้มกันเดือดทีละแต้มสองแต้มแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรามาหลุดในแต้มที่สิบก็กลายเป็นฝั่งบัลแกเรียที่ใช้แผนบอลเร็วแล้วก็ตีเหนือบล็อกเนี่ยยังได้ประโยชน์อยู่นะครับก็ชนะเราไปสามต่อสองเซตซึ่งก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องดีเลยครับการที่เราแพ้สองต่อสามนั้นมันทำให้เราเก็บหนึ่งคะแนนอย่างที่ผมบอกและล่าสุดตารางคะแนนตอนนี้เกาหลีร้องไห้ร้องระงมกันเลยครับเพราะต้องชนะสถานเดียวถ้าเกิดอยากจะตามเราให้ทันในสัปดาห์ที่สองในตารางคะแนนเนชั่นลีกสัปดาห์นี้ครับปรากฏว่าทีมบ๊วยของตารางเป็นทีมชาติเซอร์เบียที่ยังไม่ชนะใครเลยแต่ว่าเก็บคะแนนมาได้ถึงห้าคะแนนถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วนฝั่งของเกาหลีอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางครับชนะไปเพียงแค่หนึ่งเกมและก็เก็บคะแนนมาได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นส่วนฝั่งของไทยเราก็เรียกว่าหายใจได้ฟอดใหญ่ๆครับเพราะเราชนะหนึ่งเกมแต่ว่าเก็บคะแนนเนี่ยมาได้ถึงห้าคะแนนจากการที่แพ้ สามสอง สองเกมแพ้กับญี่ปุ่นและก็แพ้กับบัลแกเรียซึ่งแต้มของเราครับดันไปเท่ากับทีมชาติแคนาดาที่อยู่อันดับสิบห้าของตารางที่มีห้าคะแนนเท่ากันแต่ว่าเขาเนี่ยชนะไปสองเกมรวมไปถึงทีมชาติเบลเยียมครับตอนนี้มีอยู่หกคะแนนแต่ชนะไปสองเกมและก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่มีแปดคะแนนแต่ว่าชนะไปสองเกม ซึ่งถ้าเกิดสาวไทยเราฟอร์มดีฟอร์มเด่นและก็ฟอร์มสุดยอดเนี่ยชนะอีกเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นก็จะมีสิทธิ์ไปถึงอันดับ สิบสี่ ของตารางได้เลยนะครับเพราะเราจะมีเพิ่มเป็น แปด คะแนนกับการชนะ สอง เกมคือจะแซงทั้งแคนาดาจะแซงทั้งเบลเยียมแต่ว่าฝากฝั่งของเกาหลีครับเกมต่อไปเขาต้องลุ้นหนักเลยนะเพราะเขาต้องเจอกับทีมชาติโดมินิกันโอ้โหอันดับโลกก็ต่างเลยครับโดมินิกันเนี่ยอันดับสิบของโลกเกาหลีอันดับสามสิบสี่ของโลกแล้วโดมินิกันตอนนี้เขาต้องการชัยชนะให้มากที่สุดครับเพราะอยู่อันดับที่สิบสองของตารางแข่งไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเกมชนะไปแค่สามเกมแล้วก็เก็บได้เพียงเจ็ดคะแนนเท่านั้นซึ่งตอนนี้โอกาสดีที่สุดเลยก็เป็นเซอร์เบียซึ่งถามว่าตอนนี้ทีมไหนมีโอกาสที่จะตกชั้นได้มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นทีมชาติเกาหลีใต้แหละครับเพราะว่าฝั่งของเกาหลีเพราะว่าฝั่งเกาหลีถ้าเกิดยังไม่ได้แต้มเพิ่มขึ้นมาครับโอกาสตกชั้นสูงมากถึงแม้ว่าเซอร์เบียจะเป็นทีมท้ายตารางก็ตามครับแต่คะแนนมีมากกว่าแล้วถ้าชนะหนึ่งเกมนะก็จะพังงาดขึ้นไปถึงอันดับที่สิบสามของตารางได้เลยและก็จะกลายเป็นเกาหลีที่อยู่ในโซนแดงแทนโดยทีมที่ตกชั้นนั้นเอาเพียงแค่ทีมเดียวก็คือทีมอันดับสิบแปดของตารางแต่ไม่ใช่ว่าไทยเราจะหลุดวงโคจรจากการตกชั้นนะครับถ้าเกิดเรายังหาชัยชนะเกมที่สองไม่เจอนั่นแหละมันก็เหมือนกับเรายังถูกรั้งไว้จากเกาหลีอยู่ยังหนีไม่ออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเราชนะได้อีกหนึ่งเกมเนี่ยเราก็จะเท่ากับแคนาดาเบลเยียมเนเธอร์แลนด์คือมันก็จะเพิ่มโอกาสที่ให้หลายทีมเฉลี่ยกันตกชั้นมากขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นแค่ไทยเราไม่ใช่เป็นแค่เกาหลีไม่ใช่เป็นแค่เซอร์เบียหรือว่าแคนาดาถ้าเราชนะสองเกมนะมันจะมีอีกประมาณห้าทีมที่ต้องลุ้นตกชั้นไปด้วยกันและโอกาสที่เราจะตกชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นด้วยน่าเสียดายครับที่เกมเจอกับบัลแกเรียนั้นเราไม่สามารถชนะได้ทั้งที่รูปเกมในเซตที่ห้าเนี่ยโมเมนตัมมันเข้าทางเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางการเล่นเอ่ยการบล็อกเอ่ยการรับบอล defense เอ่ยโดดเด่นหลายต่อหลายคนเลยครับอันนี้ต้องชื่นชมนะโดยเฉพาะผู้เล่นที่แจ้งเกิดใหม่นะครับซึ่ง top score ของทีมไทยเราก็ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อเป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศครับที่ทำไปทั้งหมดสิบห้าคะแนนจากการโจมตีรวดเลยไม่มีการเสิร์ฟไม่มีการบล็อกส่วนอีกคนนึงก็เป็นศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับที่ฟอร์มโดดเด่นปังขึ้นมาตั้งแต่เกมเจอกับทีมชาติเช็กก็ทำไปสิบห้าคะแนนสำหรับเกมนี้เป็นหัวเสาทั้งคู่ที่โดดเด่นนะครับยังรวมไปถึงธนัชชาสุขสดครับที่ลงมาในช่วงเซตที่สามแล้วก็สร้างความแตกต่างได้สามารถเสิร์ฟ ace ได้ถึงสองคะแนนมีเกมบล็อกได้ถึงสองครั้งและก็มีแต้มจากการโจมตีได้ถึงสิบคะแนนรวมๆแล้วเนี่ยธนัชชาทำแต้มในเกมนี้สิบสี่คะแนนนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี สามสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันอาวุธเราหลากหลายมากนะครับหัวเสาสองคนบีหลังหนึ่งคนและก็ middle block อีกหนึ่งคนทัดดาวนึกแจ้งครับทำไปทั้งหมดสิบสามคะแนนจากการโจมตีสิบสองจากการบล็อกหนึ่งคะแนนและ key player ของเราครับและ key player ตัวหลักของเราอย่างพิมพิชยาก๊กรัมย์เกมนี้เนี่ยสองเซตแรกโดนหนักเลยครับแต่ก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้ทำไปเจ็ดคะแนนจากการโจมตีหกจากการบล็อกหนึ่งหรือว่าอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกันพรพันธ์เกิดปราดนะครับ เกมวันนี้เนี่ยโอ้โหโชว์เซตหลอกสวยๆได้หลายต่อหลายจังหวะโดยเฉพาะเซตแรกเนี่ยพรพันธ์กินเรียบนะครับทำได้สามคะแนนจากการโจมตีสองจากการเสิร์ฟเอสหนึ่งคะแนนและก็มีอัจฉราพรคงยศนะครับที่ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ก็ทำได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นอีกคนหนึ่งที่ได้ลงเป็นเกมแรกน้องกัญญารัตน์ขุนเมืองครับตำแหน่ง middle block นะครับทำไปได้ทั้งหมดเนี่ยสามคะแนนซึ่งเป็นสามคะแนนที่ปลดล็อกและก็สร้างโมเมนตัมให้กับไทยเราได้เป็นอย่างดีและก็ยังมีอีกคนหนึ่งก็เป็นน้องวิมลรัตน์ธนพันธ์ครับทำไปสองคะแนนยูฟ่าทำไปหนึ่งคะแนนณัฐนิชาใจแสนตัวเซตเนี่ยก็ทำไปหนึ่งคะแนนจากจังหวะเสิร์ฟเอสเรียกว่าแต้มเนี่ยกระจายกันทุกคนเลยทุกคนจริงๆยกเว้นลิเบโรกับจัชชูออนนะครับจัชชูออนเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงสนามเนื่องจากจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าแต่ละคนที่ทำแต้มได้ทุกตำแหน่งเลยครับมี middle block สามคนก็ทำแต้มได้ทั้งสามคนมีหัวเสาสี่คนก็ทำแต้มได้ทั้งสามคนมีตัวเซตสองคนก็ทำแต้มได้ทั้งสองคนเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเกมนี้สาวไทยเราสู้สุดใจจริงๆถึงแม้ว่าเราจะแพ้ไปก่อนสองเซตเนี่ยก็ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้และผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับอย่างลิเบโร่เนี่ยน้องกัญญารัตน์คำวงเอง defend บอลขึ้นมาได้หลายลูกมากนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญด้วยที่พอจังหวะบัลแกเรียตีหนักตีฝังเนี่ยแต่ว่าน้องกัญญารัตน์งัดบอลขึ้นมาได้มันเป็นสิ่งที่ว้าวมากนะครับไม่งั้นแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามก็ร้องเฮกันลั่นเลยซึ่งก็ยังมีเปียนุชแป้นน้อยอีกครับที่ก็สร้างความโดดเด่นนะกับจังหวะ under ball ถือว่าเป็นเหตุผลหลักเลยที่โค้ชออสเนี่ยเลือกใช้ปิยนุชในหลายๆโอกาสเพราะว่าปิยนุชนั้น under ball ได้สวย under ball ได้เข้ามือผู้เล่นไทยเราอเมริกาชอบมากกับลิเบโร่แบบนี้นะครับไม่ต้องพุ่งรับบอลมากเท่าไหร่แต่ว่า under เกมรุกในจังหวะโต้กลับได้ดีแค่นั้นเลยซึ่งปิยนุชก็ทำได้เป็นที่น่าพอใจและก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมส่วนฝั่งของทีมชาติบัลแกเรียครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเนี่ยก็เป็นหมายเลขสิบหกนะครับทำได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคะแนนกัปตันทีมของเขาจากการบล็อกสองจากการโจมตีสิบเจ็ดอีกคนนึงครับก็เป็นเดมิโทวานะครับ middle block ทำไปสิบแปดคะแนนและก็วอลโควาเนี่ยทำไปสิบหกคะแนนและก็มีมารินโอวาทำไปอีกสิบหกคะแนนซึ่งบัลแกเรียเขาไม่ค่อยกระจายแต้มกันมากนะครับมีผู้เล่นที่ทำแต้มหลักๆเนี่ยสี่คนด้วยกันมันทำให้เซตสามกับเซตสี่เราก็เริ่ม scout เริ่มจับทางเห็นจุดอ่อนเขาว่าเฮ้ยเขามีตัวรุกเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะที่สร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความแตกต่างก็ตามบล็อกตามประกบเล่นหน้าเน็ตกันทุกคนเลยยืนบล็อกหน้าเน็ตเหนียวมากโดยเฉพาะทัดดาวนะครับที่พยายามหาจังหวะตีแทรกตีสอดตลอดแล้วก็ทำได้ก็ทำเอาทีมชาติบัลแกเรียและก็โค้ชรวมถึงผู้เล่นเนี่ยต้องโวยกรรมการถึงใบเหลืองสติหลุดไปเลยนะครับแต่สิ่งน่าเสียดายที่สุดคือเราปิดเซตไม่ได้แต่ถึงอย่างไรต้องส่งกำลังใจให้กับสาวไทยเรากันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าในสัปดาห์ที่สองนี้เราจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแต่ก็ยังดีที่เก็บได้ถึงสองคะแนนจากการแพ้สองต่อสามแล้วรูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นถือว่าดีกว่าสัปดาห์แรกที่เราปิดเซตได้ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะก็ตามสัปดาห์แรกเนี่ยกว่าเราจะได้มาแต่ละเซตต้องผ่านถึงเกมที่สามนะครับแต่นี่ เราได้มาตั้งแต่เกมแรกของสัปดาห์ที่สองเจอกับญี่ปุ่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จหลังจากนี้ก็ต้องไปฟื้นฟูกันแล้วครับว่าผู้เล่นบาดเจ็บนั้นจะเอาใครมาแทนเพราะสัปดาห์ที่สามมันจะต้องมีงานหนักก้างชิ้นโตมากกว่านี้โดยเราจะเจอทีมแรกของสัปดาห์สามครับพบกับสหรัฐอเมริกาเกมที่สองพบกับเยอรมนีเกมที่สามพบกับโดมินิกันและก็เกมที่สี่พบกับทีมชาติแคนาดาซึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะชนะได้อย่างแคนาดาอย่างโดมินิกันเนี่ยมีลุ้นสูงเลยนะที่เราจะสามารถพลิกผันชนะและวันนี้ก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะคู่ที่เกี่ยวเนื่องกันโดยตรงกับการตกรอบอย่างทีมชาติเกาหลีใต้จะพบกับทีมชาติโดมินิกันนะครับและก็ทีมชาติแคนาดาจะพบกับทีมชาติเบลเยียมยังไงก็รอชมรอติดตามให้กำลังใจสาวไทยไปด้วยกันนะครับและก็มาลุ้นกันว่าตารางคะแนนเนี่ยจะมีเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าการที่เรามีห้าคะแนนตุนไว้แบบนี้เนี่ยชนะอีกหนึ่งเกมมันก็น่าจะพุ่งหนีจากท้ายตารางได้สำเร็จเหมือนกันนะครับก็ส่งกำลังใจแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราทุกคนรวมไปถึงทีมงานสตาฟที่ทำหน้าที่กันอย่างแข็งขันและก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย